ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนคิดก่อนหยิบมันขึ้นมา
<laughs> ดูรถของฉันหมุนสิ
เจอเป้าหมายแล้ว เอ๊ะ
เออเออ กล่องนี้คืออะไร
เออเดี๋ยว นายไม่ควรหยิบของบนพื้นนะ
โอ้โอ้ไม่เป็นไรแค่ดูนิดเดียวข้างในมีอะไรนะอีฮะฮะ
เออ ว้า
นาย
เกิดอะไรขึ้น เราเปลี่ยนเป็นเออสีม่วง จงไปแพร่ไวรัสของฉันให้คนอื่นๆต่อ
พ่อพ่อครับพิซซ่าของพ่อมีพริกเยอะมากเลย
พ่อชอบพิซซ่าเผ็ดๆน่ะ
<laughs>
อร่อยสุดๆเลยอุ๊บ
อ๋อ พิซซ่าของฉัน
โอ้ โอ้เผ็ดสุดๆเลย
เฮ้ยยะหุจ้า เยอะโอ้
เดี๋ยว นายอำเภอลาบราดอร์
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
มีมีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างนอกครับมันน่ากลัวมาก
สัตว์ประหลาดเหรอ
ผมดูเองอืม ฮะ อืม
งามงามงาม
ไม่มีสัตว์ประหลาดเลย
งาม งามโอ้ย
ฮะ สัตว์ประหลาดพวกเขามาทางนี้ โอ้โอ้เจ้าหนูวิ่งพอเธอกลายเป็นสัตว์ประหลาดแล้ว
โดบี้
อืม เอออะ เออไม่ฉันไม่อยากเป็นสัตว์ประหลาด เออ
ไม่นะ ระวังอย่าให้พวกเขาโดนตัว เหรอ
ฮาฟิล
เออ
ดอบี้ระวัง
เออ เออ
เฮ้ยออกไปจากที่นี่กัน ระวัง
ดูสินรถพยาบาลหมอกวางอาจช่วยพวกเขาได้
คุณหมอกวาง ไม่นะเขาก็ติดเชื้อ
เราถูกล้อมแล้วทำยังไงดี
โอ้ ฝ่าออกไปกัน ฮ่า พวกเขาเข้ามามากขึ้นนะ เฮ้ย โดบี้ก็มาด้วย
พวกเขาจะไปไหนตามไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อน เราต้องป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อนะ ฉันมีไอเดียแล้ว
มาแล้วเหรอ เหรอ โดบี้ <laughs> แม้แต่ตำรวจยังติดเชื้อฉันเจ๋งแฮะ หยุด
เกิดอะไรขึ้นนะ
เป็นแอนเทลอีกแล้ว
<laughs> ฉันเคยแพ้ตำรวจมาก่อน แต่ตอนนี้ตำรวจก็ต้องเชื่อฟังฉัน โดบี้มานี่ไปเอาเค้กมา
รับทราบ อืม
อ้าเค้กอยู่ไหน อะไรเนี่ยนายกินเค้กของฉันเหรอ ไปปอกแอปเปิ้ลให้ฉันสิ
อืมรับทราบ อืม อืม
เออเออ โอ้ โอ้ไม่เอานะนายกินนั่นด้วยเหรอ ได้นวดให้ฉันหน่อยสิ
รับทราบ
ด้านนี้ ขาฉันด้วย เด็กดีอย่าแก้พิษอยู่กับฉันนายไม่หายเป็นปกติแน่
ยาแก้พิษ
ปาปยองแอบเข้าไปหยิบกันเถอะ
อืม
เฮ้ย โอ้โห
ฮะไม่นะชุดมันรั่วแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
ในอำเภอลาบราดอร์ จับเขาเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด
เฮ้ย เฮ้ย
นายไม่ชนะหรอกนวดต่อสิ แรงกว่านี้
รับทราบ อืม อืม อืม
อ้าวอย่าแก้พิษโอ้โอ้ โอ้โอ้ห้ามโดนตัว
ไปหยิบยาแก้พิษเฮ้ย เฮ้ย ทางนี้
ได้แล้ว โอ๊ยมือฉัน
แอนเทล
เฮ้ย
ปาปิยองรับ
เฮ้ย รับไป อี
โอ้โห
เออเกิดอะไรขึ้น
ไม่ลิ้นฉันแห้งจังอะ
ฮะ
เออเออเออเราอยู่สถานีตำรวจนี่นา
เออเดี๋ยวฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
โดบี้
นายกลับมาแล้ว
เออ แอนเทลจอมเจ้าเล่ห์อยู่ไหนอ่ะ
เออ
เออ
โอ้เธอกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว
แอนเทลเธอต้องมากับเรา
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆถ้าเธอเห็นอะไรบนพื้น อย่าหยิบขึ้นมาเป็นอันขาดมันอาจจะเป็นอันตรายได้ บอกผู้ใหญ่เพื่อให้จัดการกับมันอย่างปลอดภัยถ้าทำแบบนี้ทุกคนก็จะปลอดภัย โปรดจำให้ขึ้นใจเลย